พวกคุณต้องเคยเห็นเคยเจอมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วพวกคุณรู้ประวัติความเป็นมาของมันหรือเปล่า ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กวางตัวนี้นะครับไม่ได้มีแรงบันดาลใจมาจากเวนดิโก้นะครับ หลายคนเข้าใจผิดมาก เดิมทีนั้นเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะครับ เขาจะมีชื่อว่าโจเซฟ คุณโจเซฟนะครับ เป็นคนประเทศซัมมินามินาเอเอ และเป็นคนจังหวัดวาคาวาคาเอเอ มีวันหนึ่งนะครับ คุณโจเซฟนะครับ เขาได้รับโอกาสหยุดยาวนะครับ เขาเลยวางแผนที่จะไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับ คุณโจเซฟนะครับ เขาจะชอบสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมาก เขาก็เลยใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติเขียวขจีนะครับ จนเขาได้ค้นหาเจอสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ที่มีรีวิวไปในทางบวกเยอะ และสถานที่นั้นก็คือ ป่าเมียงประเมียงประซาหัวนะครับ มันก็คือป่าที่คุณเล่นใน map เก้าสิบเก้า คืนนั่นแหละครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ แต่ก่อนป่าเมียงประเมียงประซาหัวนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาตั้งแคมป์กันเยอะมาก เพราะว่าสภาพแวดล้อมนะครับ มันอุดมสมบูรณ์มาก และก็เงียบสงบ ปราศจากสัตว์อันตรายนะครับ อ่าวันต่อมานะครับ คุณโจเซฟก็ได้เดินทางมาถึงป่าเมียงประเมียงประซาหัวแล้วนะครับ คุณโจเซฟก็ได้เดินรอบๆป่านะครับ เพื่อที่จะหาพื้นที่ตั้งแคมป์นะครับ แต่ว่าคุณโจเซฟนะครับอยากจะอยู่ไกลจากแหล่งนักท่องเที่ยวหน่อยครับ เพราะว่าเขาเป็น introvert นะครับ ชอบอยู่สงบสงบคนเดียว คุณโจเซฟนะครับก็ได้เดินทางเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆนะครับอ่าทุกคนครับ หลังจากนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณโจเซฟเลยนะครับ เพราะว่าคุณโจเซฟนะครับได้เดินทางเข้าป่าลึกมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอกับคนหม่องปี้กันอยู่นะครับ เหตุการณ์แบบนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ แต่ไม่ใช่การหม่องปี้ในป่านะครับ แต่เป็นหลังกระบะ คุณโจเซฟนะครับก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่เดินทางเข้าป่าลึกมาขนาดนี้ แต่กลับมาเจอคนหม่องปี้กันอยู่นะครับ แต่คนที่ตกใจกว่าคุณโจเซฟนะครับ ก็จะเป็นไอ้หนุ่มหม่องปี้คนนี้เลยนะครับ ที่เขาอุตส่าห์มาไกลลับตาคนขนาดนี้ ก็ยังมีคนเดินมาเจอเขาตอนที่เขาแอบหม่องปี้กันอยู่ ไอ้หนุ่มคนนี้ได้อุทานว่า อุ๊ย มีคนเห็นอดหม่องปี้ พอเขาอุทานเสร็จนะครับ เขาก็ได้หยิบของมีคมนะครับ วิ่งไล่คุณโจเซฟนะครับ พอคุณโจเซฟเห็นคุณโจเซฟก็ได้วิ่งหนีสับตีนแตกเหมือนกันนะครับ เหตุผลที่หนุ่มหม่องปีจะซีเลงคุณโจเซฟนะครับ เพราะว่าเขาโกรธคุณโจเซฟมากที่แอบมาดูเขาหม่องปีตัดมาที่คุณโจเซฟนะครับ ตอนนี้คุณโจเซฟกำลังแย่มากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ชินเส้นทางนะครับทำให้วิ่งหนีลำบากมาก ส่วนหนุ่มหม่องปีนะครับได้เปรียบเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาชำนาญเส้นทางในป่านี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาได้แอบมาหม่องปีหลายครั้ง และด้วยความได้เปรียบนี้ก็ทำให้คุณโจเซฟนะครับ ถึงจุดจบ หนุ่มมองปีคนนี้ได้จัดการคุณโจเซฟไปในที่สุด และก็ได้ปล่อยร่างของคุณโจเซฟไว้ที่นี่ แต่บังเอิญว่าร่างของคุณโจเซฟนะครับ อยู่ใกล้กับซากกวางพอดี วันต่อมานะครับ ได้เกิดฝนฟ้าคะนองอย่างหนักที่ป่าเมียงปราเมียงปราซาฮัว แล้วบังเอิญว่าฟ้ามันผ่าไปจุดที่ร่างคุณโจเซฟอยู่ แต่พอหลังจากฟ้าผ่านะครับ ร่างของคุณโจเซฟก็ได้รวมร่างกับซากกวางตัวนั้น กลายมาเป็นกวางที่มีลักษณะรูปร่างน่ากลัว จากนั้นนะครับผ่านไปหนึ่งเดือน ป่าเมียงปราเมียงปราซาฮัว ที่เคยสงบมาก่อนเหมาะกับการท่องเที่ยว ก็ได้เป็นป่าต้องห้าม เพราะว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ มีคนหายสาบสูญเยอะมาก และก็มีหลายคนบอกว่าเห็นกวางที่มีลักษณะรูปร่างเหมือนมนุษย์อยู่บ่อยครั้ง จนผู้คนตั้งชื่อให้มันว่า กวางหม่องปิ จบเรื่องราวกวางหม่องปิ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากฟังแล้ว พอจะเห็นใจกวางหม่องปิบ้างหรือเปล่าครับ แล้วต่อไปอยากจะฟังประวัติของตัวอะไรกันเอ่ย มารอชมกันนะ อย่าเข้ามานะ อย่าตามฉันมานะ
หุบปากกูแค่จะมาถามมึงว่า ซี อี โอ ไก่ตันไปทางไหนเหรอ พอดีกูได้ข่าวมาว่า ไก่ map grow a garden ไก่เจม map เก้าสิบเก้าคืนในป่า แล้วก็ไก่ฟิตอิทของ ซี อี โอ ไก่ตันมันดีมาก แต่กูหาทางไปไม่เจอ ช่วยกูด้วย
ซี อี โอ ไก่ตันน่ะ อยู่ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ไง พี่กวางกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย